ตาลีตาซี คุณก็มีกระดาษเนี่ยกระดาษเขียนเลข โอ้ซองมันสิถวายพระ
ก็เตรียมซองที่จะถวายพระนะครับคุณผู้ชมนะครับ ลูกสาวตาเซนะครับ ลูกสาวตาเซนะครับ ก็ทำบุญอุทิศไปให้นะครับ ดึง สวด เอาดวงวิญญาณนะครับ ไปทำบุญนะครับ ให้ท่านไปผุดไปเกิดเนาะอันนี้เป็นความเชื่อของ แต่ละท่านนะครับ
ยายมะลิ วันนี้ก็จะมียายมะลิแล้วก็อาจารย์ต๊อดนะครับมา
อาจารย์ต๊อดก็มาแล้วนะครับ อาจารย์ต๊อดก็มาด้วยนะครับ ตัวนี้จะมาทำพิธี
คิดถอดกล่อง เส้นเป็นกินของที่นา ไปเอาเหล็ก
<coughs>
เป็นด้านใน
อันนี้คนกับช้างก็อย่าลืมติดตามคนกับช้างนะครับ
ช่อง
ใหญ่
ช่องน้อยๆช่อง
หลายคนผมแนะนำ ไม่ครบทุกช่องนะเพราะว่าช่องนี้ถ้าแนะนำก็เสียไปคนละ
แนะนำ500ครับ ใจ
ค่าแนะนำ500แนะนำสองครั้งก็1,000
อันนี้ก็โฆษณาชื่ออะไรนะ
สวัสดี
มณี Channel นะครับ จากช่องด้วย
เดี๋ยวตัวเลข
มณีก็500
น่าจะเป็นตัวเลขของ อาจารย์ปุ๊
ก็500
ก่อนนะครับ
เสียทุกคนนะครับวันนี้ ถ้าใคร
ครับตอนนี้นะครับ
เพราะว่า
เสือ
อยากเรียน
เสือคุณ
ก็
เอ้ยอยู่กัน แม่โท จะมีนาคนางมาคำเจ้าซอยกู ให้มาอยู่ ซอยนางเด้อ ตาทางอินพรมคาเทวดาให้หญิงลำลูกเด้อ ตาทางคุณครูแก้วคุณครูบาผู้สอนสั่งขอให้มานั่งล้อมเทียมข้างให้ยามมา เชิญให้มาคุณคำคุณน้ำน้อยอ่อนๆให้มาเปิดกองไทยเดิน เด็ก เทพีกันหมดแล้ว คนแนวลูกหลานก็ย่อมามวน ก็ย่อมามอบตอกกระดูกเขาให้เป็นชีวิตจะตอนเดียว ลูกหลานผู้เทไอเจ้าโต ลูกกระโตกแดงแล้วสบายไทยพอ ขอให้ลูกหลาน เด้ ลูกจะทำบุญจะมาทำบุญสร้างอันนี้ทรงลูกทรงเด้อพ่อเด้อ บุญมูนั้นให้มาทำเจ้าถอยสู้ ถอยยูสู้นะ อาให้สูงทรง ขอให้ลูกหลานเมื่อทุก
คนเลย
เอ๋ยสูงโลก
ลงเวทีนี้มาขึ้นเวทีนี้
จะบังโพ ลูกหลานมาเมื่อทุกคนนี้เด้ วันนั้นลูกหลาน เจ้าหลักกิโลที่เจ็ด หลักกิโลกับหลักกิโล หลักกิโลอุตุ ลูกหลาน ลูกหลานเด้ คน
ระวังรถนะครับ
บางคนก็ยังเดียละใจ ใจ มายังบังคับ และกินคุณประมาณแล้วเด้ ลังคนก็ยังเดไทยใจใจเจ้าพอ ขออนุญาตเด้อไอใจใจเอ้ย ใจ
มามาเด้อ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  เอาน้ำล้างส่งเบิ่งเด้อ มาแล้ว เอามามา มามามา มาแล้ว พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็มาได้ เบาเบิ้งเบาเบิ้งเบาเบิ้ง เบาเบิ้งแมนตาเซ่บ่เบาเบิ้ง ฟังแหน่
มันก็ลนที่เจ้าแน่อยู่ว่าหันช่วงนั้นอายุของมัน ได้เห็นบอกได้เยอะ
ว่าตะลุสิบ่มา
ไปสิอยากให้พอทรมานอยากให้พ่อไปการตัว หลายปีมาแล้วเนาะ
พอเห็นพระ
มันเป็น
ดีใจ
มันเป็น10 ปี20 ปีละมั้ง
พ่อก็
20 กว่าปีละที อีวิวมันก็20 ปีละเนาะ มันกลัวแล้ว20 กว่าแล้วคุณตีมัน20 กว่าปีคุณน่ะ ไอ้วิวมันประมาณก็20 กว่าปี
พอมีแห้งหลาย เห็นพระพุทธเจ้าคนยางมาก มากินข้าวน้ำลูก คนผู้บาปบ่มาเอื่นพ่อก็บ่เห็นพระ ผู้บามาเอื่น
เคยหูพวกหูใหญ่กับพวกหูมันเนี่ย ว่ามานี่ยายกับพวกมาหูมาเห็น
โอ้ลมแรงมากเลย
ลมแรงมากเลย
ล้อมล้อมมา เจ้าดังข้างไฮเลขข้างไฮเบอร์ยายกับพวกหูเคยหูเคยหยัง
เรา
อันนั้นมันยาเส้นมาให้แล้วสูบแต่บ่มีไม่ต้อง แต่ว่าเราสูบไม่ต้อง
เราสุกใบต้องนะ
ยาไม่ต้องแล้วตาเต้นั่นมันกับ ไม่ต้องมา
แซ่บบ่แซ่บบ่
ขออาศัยนี่นะ
แม่นึกบ่ จำได้บ่ อันนี้ยายได้บ่จังไดจำได้บ่คันแม่นตาเต้แท้
จำได้เรา ต้องเชื่อจำบ่ได้เขาบ่เชื่อ มาตัวมันตกบ่ได้
นี่แหละผู้หนึง
ขนาดตัวนี้ นี่ยายสินั่งเว้ากับหลานนี่มันซื้อยายจังไดจำได้บ่กับแม่นตาเซ่
พระมาแล้วพระมาแล้วพระหอนหอนพระ
พระมาหอดแล้ว ไอ้พระมาหอดแล้วเขาว่า
พระมาหอดแล้วเดี๋ยวเลาะถ่ายองค์หนึ่งครับ พี่พอไปถ่ายอยู่โฮมเด้อ พระรับบุญแล้ว
รับบุญแล้วอ่ะ
เอาปากกามาเอาปากกามา
เด้อ
พระมาแล้วไม่ไป
ทำมาแล้วแล้วว่าจะรีบจะบอกเลขในเสร็จนะครับคุณผู้ชมนะ เบิ่งดูนะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวคอยรอเบิ้งนะครับมันอยู่ไกลอันนี้เขาไปท้ายก็ได้นะอ๋อเราเขียนให้แล้วครับ
กล้องเยอะมากเลย
งวดนี้ ลูกสาวเรามาเราเขียนให้เลยนะครับ
64บ่
716
716
36แล้วก็64
เดี๋ยวค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับไปส่องชัดๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเลขตัวไหนเด้อนะครับเดี๋ยวแอดจะส่องให้ดู
เอาบุญก่อนไม่แห้งไป
พี่น้องบ่เห็นชัดดอกเด้อบาด
716 36 64
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเนาะเดี๋ยวค่อยจับมาเบิ่งอีกทีนึงครับ
เดี๋ยวได้ส่งที่ทุกคนนะครับคุณผู้ชมนะครับ
คำบารมีให้นำทรงลูกเด้อ ลูกหลานเบิดผู้ของเอ้ยมุเจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจ ลูกเฮ็ดให้ได้
รถเยอะนะครับอันตราย
รถเยอะครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับตัวเลข
ระวังรถนะครับรู้ด้านนี้ก็ได้ฮะเดี๋ยว
ได้ดูแน่นอนนะครับ
รถค่อนข้างจะเยอะนะครับคุณผู้ชมนะ นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวเลขฝั่งนู้นเนาะ
แล้วขอไป716
716
716กับ716 36กับ64นะครับ716 36 64นะครับตัวเลขงวดนี้นะครับ716 36 64 หันมาทางนี้บ้างจ้ะ
แนวทางนะครับในงวด วันที่1เนาะ1 ธนวาคม64นะครับผมนะครับแนวทางนะครับของตาซีนะครับงวดนี้ด้วยนะครับ
นะครับ ตาซีเขียนให้นะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลได้เลย
716
ถ่ายมารอบๆหน่อย
นะครับ
36 64นะครับ
ครับ
ครับ 716 3664นะครับ
36 64
แคปได้แคปเลยนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะถ่ายรูปไว้ให้ดู
กดแชร์ด้วยนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะกดแชร์กดไลค์นะครับเดี๋ยวรอพระสวดด้วยนะจะส่งให้ดู
716 36 64
716 36 64นะครับ
ถือป้าย
นะครับดูชัดๆอีกรอบก็ได้อ่ะ716 36 64
ถ้ามีสายสะพายมอบให้ด้วยยิ่งดีนะมี
ครับ
ไหนนอนี่
สายสะพายไหม
โอ้โหนี่ 716 36 64
นะครับ
รอบๆช้าๆครับ
716 3664นะครับ
โอเค